ครับผมตอนนี้เราวิ่งผ่านฝนนะครับ มี ฝนตกหนักครับผม ก็จะมีข้อความเกี่ยวกับ ทัศนวิสัยไม่ดีนะครับผม เกี่ยวกับกล้องหน้ารถไม่พร้อมใช้งานนะครับ ครับผม ตอนนี้ฝนตกหนักครับผม ก็จะมีเรื่องข้อความทัศนวิสัยครับผม เกี่ยวกับกล้องหน้ารถไม่พร้อมใช้งานนะครับ ก็คือ กรณีของมี ฝนแรงๆนะครับผมมันจะไป บดบังทัศนวิสัยของกล้องหน้ารถนะครับผมหรือ เลนด้านหน้านะครับ มันก็จะทำให้มีข้อความเกี่ยวกับทัศนวิสัยไม่ดีนะครับ เกิดขึ้นที่หน้าจอหรือกล้องหน้ารถไม่พร้อมใช้งานนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผมตอนนี้ฝนตกหนักมากครับผมในเขตโคราชนะครับผม ใช้ความเร็วต่ำนะครับ ระยะการมองเห็น ของผมตอนนี้ใช้ได้อยู่ประมาณ ที่ประมาณ 40-50 เมตรนะครับ แต่ถ้าเป็นกล้องนี้ก็อยู่ประมาณ 100 เมตรนะครับ กล้องที่โทรศัพท์ถ่ายอยู่ครับตอนนี้ ระยะการมองเห็นของกล้องกับของคนไม่เหมือนกันนะครับ มีฟ้าผ่าเลยครับผม อย่างที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ เตือนไว้ล่วงหน้าครับผมจะมีพายุเข้าในช่วงนี้ครับเขตภาคอีสาน ก็มาจริงๆด้วยครับ ถ้าใครยังกลับไม่ถึงบ้านก็ ถ้าจะรอฝนนะครับ นานมากเลยครับ น่าจะนาน ถ้าจะผ่าฝนมาก็อันตรายนะครับผม บางพื้นที่ตอนนี้เริ่มมีน้ำท่วมขังนะครับ ในซอยแคบๆก็ เริ่มท่วมขังหลายซอยแล้วครับ ในเขตเมืองครับ ก่อนฝนจะตกก็มีลมแรงนะครับผม ลมแรงมาก ครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับผมทุกคันนะครับผม ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ครับเว้นระยะให้ปลอดภัย ครับผม ขอบคุณครับ ครับผมไม่ต้องตกใจนะครับ มีข้อความเกิดขึ้นเมื่อสักครู่ครับผม พอเวลาที่ วิ่งผ่าน ระยะที่ปลอดภัยแล้วก็ข้อความนั้นก็จะหายเองนะครับผม ฝนเริ่มเบาบางครับผม ข้อความก็จะหายไป แต่ถ้ายังมีติดค้างอยู่แสดงว่ากล้องเสียหายเลยชำรุดนะครับผม ฟ้าผ่าครับผม ขอบคุณครับ